เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกมวันนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น t p เพเพจขายรหัสเกม r o v ที่ดีที่สุดในประเทศไทยเครดิตเยอะรีวิวเยอะซื้อขายได้100%เเพจแท้ต้องมีผู้ติดตาม50,000 0นคนลิกงอยู่ใต้คลิปนะครับผม ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอดอุศบนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสาหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด Rv หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ Rv เนอะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกําลังใจในการทาคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมนะยังไงเนาะฝากช่องกอดอุศบ x 2ไว้ด้วยนะครับผมนะเป็นช่องสำรองของผมเองเนาะไว้สําหรับ ลงเล่นเกมนะครับผมตอนนี้นะครับผมนะก็ใกล้ที่จะถึง800แล้วนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับทั้งช่องกดดูซบตรงนี้แล้วก็กดดูซบเอ็กด้วยนะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมหนึ่งนะครับผมนะที่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะแล้วผมกันนะครับผมนะก็เพิ่งไปเห็นมาด้วยนะครับผมเป็นกิจกรรมสายฟรีนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนนะครับไปดูโมเดลนะครับของวอลล์พาซีซั่นที่26นั่นเองนะครับผมว่าจะสวยงามเฟี้ยวขนาดไหนนะครับหลังจากที่เมื่อวานดูการเปิดตัััววววไปแล้้นนนะะครรบีีเเด๋ยาจ เข้าไปดูว่าสกินเอฟเฟกอะไรเงี้ยเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมโอเคก่อนที่จะไปดูว่ากิจกรรมเป็นยังไงนะครับผมนะตอนนี้เนาะก็ใกล้ที่จะหมดเวลาแล้วนะครับสาหรับเจ้าซิวนั่นเองนะครับก็ดูผมนีผมเกือบจะรับไม่ทันนะทุกคนเพราะว่ามันจะหลบหมดวันที่วันที่1นนั่นเองนะครับผมนะก็วันนี้วันที่27แล้วนะครับผมนะคือแบบผมได้รับเฉียดฉิวมากเลยนะครับสาหรับใครที่ได้รับครบหมดแล้วนะครับอย่างไรคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมเนาะ โอเคต่อมานะครับผมนะก็ไม่น่ามีแล้วทุกคนตัวนี้ก็เป็นกิจกรรมสายสัมพันธ์นั่นเองนะครับผมได้อัปเดตเพื่อนๆไปหมดแล้วนะครับสาหรับใครที่ยังไม่ดูนาะสามารถที่จะไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับผมนะผมสอนไ้หมดแล้วนาะก็คือไอ้พวกอีโมจิอะไรเงี้ยก็คือสามารถรับได้หมดแล้วส่วนภารกิจสัปดาห์หน้านะครับถ้เาเกิดผมว่ามันยากหรือว่ามันแบบ มีอะไรที่แบบเพื่อนๆสงสัยอีกลองคอมเมนต์มานะครับถ้าเกิดสมมติมันยากยังไงเดี๋ยวผมจะมาทําคลิปให้เพื่อนๆดูกันอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคที่ผมจะมาอัปเดตวันนี้นะครับผมนะไม่ใช่อะไรอื่นใดนะครับผมนะก็คือ วอลเลพานั่นเองนะครับผมนะวอลเลพาอย่างที่เพื่อนๆรู้กันดีนะครับผมนะมันก็จะมีสายเติมข้างบนนะครับผมนะก็คือตรงนี้เนาะแล้วก็สายฟรีข้างล่างนั่นเองนะครับผมนะก็คือสายฟรีเนี่ยมันก็สามารถที่จะทําภารกิจได้นะครับไม่ว่าจะเป็นภารกิจรายวันนะครับชาเลนจ์มันก็สามารถทําได้เนาะแต่ว่ามันจะรับได้นะครับพวก50แต้มหรือ30แต้มนั่นเองนะครับตอนแรกนะครับผมก็เลยแบบไม่มั่นใจนะครับผมว่ามันจะสามารถรับได้เนาะผมก็เลยลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆนะครับผมนะที่แบบผมไม่เคยเต นี่เห็นปะผมมีเลเวลถึง56แล้วนะครับผมนะทางที่แบบผมไม่ได้เติมเลยนะครับผมอนะนี้เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะครับผมว่าเราสามารถเก็บได้ถึง56เปิลหรือเปล่านะ,ะเพราะว่าที่ผมก็แบบเล่นเกมนี้มานะครับผมนะยิ่งช่วงในท้ายก่อนที่จะหมดแบบซีซั่นอย่างเงี้ยมันจะสามารถรับไอ้หนึตัวเนี้ยได้ทุกคนเออไม่รู้ว่าผมเข้าใจผิดหรือเปล่านะครับไอ้เช่น100ตัวเนี้ยมันจะสามารถรับได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่สามารถรับของรางวัลที่แบบ เป็นสายเติมได้ทุกคนเออวันนี้ผมก็เลยมาดูตรงนี้ทุกคนเป็นกิจกรรมสายฟรีนั่นเองนะครับมันจะมีอยู่2อันเราจะไม่พูดถึงข้างบนเราจะพูดถึงข้างล่างเนาะข้างล่างนะครับผมนะปกติแล้วนะครับมันก็จะมีพวกกล่องสุ่มต่างๆนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นกล่องต่างๆนะครับผมเนี่ยแม้กล่องสกินรูนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีนี่นะครับผมนะเป็นหีบชิ้นส่วนฮีโร่แล้วก็มีหีบชิ้นส่วนสกินแล้วก็มีลูกแก้วนะครับว่าน่าจะดีสุดแล้วนะครับก็คือลูกแก้วอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าเมื่อวานนะคร สะดุดตาตรงนี้นะทุกคนนี่เลเวลที่50เลยนะคะผมนะซึ่ง50เนี่ยผมมันดูดิทุกคนสายฟรีข้างล่างนะคะแผ่นบ้าของรางจากคัมพี์เลเวล50นะครับผมนะสายฟรีมันจะรับสกินนะคะผมนะระดับฮีโรอีกนั่นเองนะคะผมนะก็จะมีย้อนนะคะผมมีอลิสแล้วก็มีลัมเบอร์นั่นเองนะคบผมนะเป็นสายฟรีข้างล่างเนาะตอนแรกผมก็แบบไม่มั่นใจว่าแบบสายฟรีทุกคนเออมันจะสามารถรับได้หรือเปล่านะผมก็เลยไปย้อนดูคลิปอย่างที่ผมบอกแล้วคลิปเนี่ยทุกคนจาก ที่ผมล่นมานานแล้วเนาะผม,ผมก็เก็บถึงเลเวล56เลยนะครับช่วงทีไทยซีซั่นด้วยนะครับก็แบบทําให้ผมคิดว่าเออมันน่าจะเก็บถึงนะทุกคนไอลเวล56แต่ว่ามันจะไม่สามารถรับสายเติมได้นั่นเองนะครับอันนี้เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันดูด้วยนะครับว่าผมมาเข้าใจถูกหรือเปล่ามันสามารถเก็บถึงหรือเปล่านอะจะได้แบบเป็นแบบว่าให้เพื่อนบางคนที่แบบไม่รู้นะครับแบบว่าเออบางทีแบบมันเก็บถึงเราจะได้รีบตั้งใจเก็บนะครับเพราะว่านี่เป็นสกินแบบฟรีนะครับผมถาวรเน้นนะเราสามารถรับได้นาะเพราะเป็นสายฟรีข้าง่่่่างนะับแตตถ้เเเกกิิดสมมมว็ไึพือๆจ บอกนะครับผมจะเพื่อนๆจะได้แบบไม่ต้องมาเสียเวลาเก็บนะครับอันนี้คือผมไม่มั่นใจจริงๆนะครับแต่ว่าผมแบบไปดูอ้างอิงจากคลิปเก่าผมไงว่ามันเคยเก็บถึงนะครับก็เลยมาทําคลิปบอกท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดสมมติว่ามันถึงยังไงลองคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับอันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นสกินที่แบบมันไม่ได้ดีนะทุกคนเออมันก็เป็นฮีลอีกแต่ว่าพูดถึงสําหรับบางคนที่แบบสายฟรีจริงๆเขาก็ไม่มีสกินนะครับสกินเหล่านี้นะครับทำให้แบบเขาแบบมีสกินมากขึ้นนะครับผมนะคือแบบเลือกได้ต้องหนึ่งต ร้อยเจ็ดสิบห้าหรือสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยแหละทุกคนเออก็หลายบาทอยู่นะทุกคนเออนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสาหรับตรงนี้นะครับเพื่อนๆลองคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามันสามารถเก็บถึงหรือเปล่านะสำหรับสายฟรีนะครับเลเวลที่ห้าสิบเนาะจะได้แบบ บอกข้อมูลแชร์ข้อมูลกันนั่นเองนะครับผมนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมแล้วก็ต่อไปเนาะก็คือเมื่อวานเนี่ยที่ผมสุ่มสกินของเทลไปนะครับที่เพื่อนๆบอกว่าพี่ทำไมไม่เอาให้สุดเลยอะไรนะครับผมผมก็ได้ไปตามล่านะครับจนสุดแล้วนะครับผมนะก็คือผมได้สกินเทลมาแล้วนะครับในราคาที่เกิดผมคิดเนาะก็2099คูปองนะครับผมแต่ว่ามันจะเหลือช่องอยู่อีก3ช่องเนาะถ้าเกิดสมมติว่าเราเอา3ช่องนี้ไปด้วยนะครับบวกอีก677คูปองนะครับผม ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับผมนะ2,776คูปองนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเหมาทั้งกระดานเนาะก็ตีไปประมาณ2 8 0 0คูปองนะครับถึงจะสามารถเหมาทั้งกระดานนี้ได้นะก็คือการันตีสกินแบบอนิเมะไอสกินของเทลนะตรงนี้เลยนะครับบอกเลยว่าหลายคูปองนั่นเองนะครับผมนะผมก็ไปสุ่มจนสุดมาแล้วทุกคนเออก็ได้มาเป็นที่รอบรองแล้วนะครับผมเนาะอ,อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสาหรับใครที่อยากสุ่มก็ 2,800นะครับเหมาหมดกระดานนะครับผมโอเคแล้วก็ต่อมานะครับผมไปเห็นกล่องนี้มานะครับผมนะสำหรับใครนะครับที่อยากให้ผมสุ่มกล่องนั่นเองนะครับมันจะมีกล่องแอตตาซินนะครับกล่องไฟเตอร์กล่องเมดแล้วก็กล่องแครี่นั่นเองนะครับก็จะเป็นกล่องละห้าคูปองนะครับสำหรับใครอยากให้ผมสุ่มเนาะผมขอคลิปนี้ถึง350ไลค์แล้วกันนะครับเพาเกิดสมุติว่ามันถึงเนาะเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูนะครับว่าอัตราการดรอปอะไรเงี้ยมันยากง่ายขนาดไหนนั่นเองนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะเออยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวอลเลย์พาร์นว่ามันสามารถเก็บได้ถึงหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันได้นั่นเองนะครับยังไงก็อย่าลืมไปดูนะครับสกินในวอลเลย์พาร์ซีซั่นที่26ด้วยนะครับแล้วก็ฮีโร่ใหม่นะคบที่กำลังจะเดปเดตเข้าไทยเนาะว่ามันจะโกงและเฟี้ยวขนาดไหนนะครับผมโอเคสําหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับผมลลกกกดดรไ์์แแช้ว็ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกําลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสําหรับวันนี้นะครับผมก็อตอุศก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ But my leg's heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning. I'm still searching, finally earning something. Finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this. I got promises. You ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence. I got this. I will not quit, man. I'm on it, on it. I'm gonna launch quick then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my nine to five. I'm rocking, they watchin' Cause it's shocking. Dropping all these top ten songs so so stoppin'. It's time to live my life, it's time to live my life. Wish I could slow down time and just enjoy the fine I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me, you gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. flow. offensive aggressive to go. known. obsessive, oh know. notes. though. me me my I'ma make me me my me my me the test quest, They selective even Put watch This it with with is and call I Call Call โฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ที่เว็บนะครับมุมเกมช็อปนั่นเองนะครับผมนะจะเป็นเว็บนะครับเติมเกมออนไลน์นะครับแล้วก็มีบริการอื่นด้วยนะครับที่จะไปเติมเกมกันนะครับเราก็ต้องไปเติมเงินเข้าแอปกันก่อนนะครับผมนะก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับในนี้น็อกแต่ว่าวันนี้น็อกผมจะเติมเป็นเอ่อพร้อมเพย์นะครับผมนะอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งนะครับผมแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราอยากจะเติมนะครับผมแล้วก็กด ยังกันน้ำกานเราก็กดนี่มานะครับตรงนี้นะครับผมให้เพื่อนๆนะครับแคปหลักฐานการโอนมาด้วยนะครับเผื่อมีปัญหาอะไรงนี้นะครับผมเนี่ยจะสามารถที่จะไปเอาเงินคืนได้นั่นเองนะครับพอโอนเสร็จเราก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับอันนี้ผมก็โอนไปแล้วนะครับผมเนาะก็ไปเติมเกมเลยครับผมนี่เราก็มาที่เติมเกมออนไลน์อัตโนมัตินะครับแล้วก็ Rv นะครับผมนะวิธีการง่ายมากๆนะครับเพียงแค่กรอกนะครับ Open ID ดีเนาะก็กดมาที่ปุ่มทั้งข้างในเกมนะครับคลอนลากนะครับผมแล้วก็กดค้างนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็็็็ใใสส่่่่ไไไไปปปปเเเลลลลลยยยยคคคคครรรัััับบบผผผผมมมมมนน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 ีีีตตอออ้้้กกกกกกแแแดดดาววะทุ490ิื โอเคนะครับผมนะเพียงแค่นี้น้องเงินเติมคูปองนะครับผมนั้นก็จะเข้าไปในเกมท่ร้อยแล้วนะครับผมนั้นโอเคนะครับผมยังไงก็ฝากเว็บมูมเกมช็อปไปด้วยนะครับผมเนาะ